สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับยิ้ม นักสี่เย้ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปกิน ก๋วยเตี๋ยวไก่ ที่เขาขายเป็นรถเข็นน่ะ สำหรับใครที่ยังนึกไม่ออกว่าเที่ยงนี้จะกินอะไรก็ตามเราไปดูได้เลย ไป
นี่มีบาร์บีคิว
เออ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากรมสุขภาพจิต ร้านขายของก็จะเป็นมุมเดิมตรงสี่แยก ทันทัน อุ้ย วันนี้มีบาร์บีคิวด้วย ร้านขายผลไม้เหมือนเดิม นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ อยู่ตรงแยก สาธารณสุขซอยแปด คือเขาขายใน เปิดไมค์หรือเปล่าวะเนี่ย เปิด เขาขายในกระทรวงสาธารณสุข
ป้าขา มีค่ะทุกอย่างไม่เลือก
อันนี้ชามละสามสิบใช่ไหม สามสิบหรือสี่สิบวะ
สามสิบห้าพิเศษสี่
สามสิบห้า
พิเศษสี่สิบค่ะ
แม่ค้าเขาให้เยอะด้วย
ขอถ้วยโฟม ขาวทุกอย่างไม่เลือกจ้า
นี่อันนี้เป็นของเราแล้ว เราสั่งกี่อย่างเนี่ย อันเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกรายการ
หกรายการ
หกรายการค่ะ
เครื่องปรุงนะคะ อุ้ยทำไมกินพริกเยอะมากเลยอะ
หอยปูมันน้องปูม
โอ้โห
เราจะสับสนกันไหม
ไม่หรอก
คุณป้าขาเนี้ยใส่ใส่ถุงต่างหากให้หนูก่อนได้ไหมคะ
มีแคบหมูด้วยค่ะ แคบหมูถุงเท่าไหร่คะ สิบบาท
ปกติมันจะมีหนังไก่นะนี่หนังไก่ไม่มีละ
ปกติจะมีหนังไก่ด้วยนะคะ แต่ไม่ได้ทำ อันนี้ผักคือมะระ ก็มันคือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ <laughs> พอดีเรามาช้าไป คนจะเยอะ จริงๆเราต้องมาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง อันนี้คือไก่ฉีก แล้วก็พวกเครื่องในต่างๆ
หมดออเดอร์ยังคะคุณป้า เดี๋ยวมันจะมีเกาเหลาด้วยนะคะ มีเกาเหลาแล้วก็มีเส้นเล็กอีก
ของเราทั้งหมดกี่บาท
ใช่ค่ะเกาเหลา
ใช่ค่ะ
แล้วอีกถุงหนึ่งเส้นเล็ก เส้นเล็กใส่แต่ไก่ฉีกนะจ๊ะ
เริ่มแสบท้อง
เกาเหลาใส่น้ำเลยไหม
แยกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหัวหน้าหนู ออกมาช้า เส้นเล็กหนูขอปรุงนะ
ใส่เครื่องปรุงค่ะ อันนี้คือกินอะไรอ่ะ
เส้นเล็กแห้งจ้า
เส้นเล็กแห้ง ระวังเป็นเบาหวานนะคะ
สาบแช่งหนูใช่ไหม
ไม่
ระวังเป็นเบาหวานนะคะ
อันนี้ของเราครบยัง
ครบแล้วเหลือคุณป้าเอาน้ำ น้ำสมุนไพรให้เรา
น้ำถุงยาจีนนะจ๊ะ
จ้า สมุนไพรจ้า
ถุงยาจีน <laughs> ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ถุงละสามสิบห้าบาทจ้ะ
ถุงละสามสิบห้า
กี่ถุง สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ด สามห้าคูณเจ็ดสิ
ตาย
เจ็ดถุงใช่ไหมคะคุณป้า ในมีในมือของหนูอีกนะ
เจ็ดเจ็ดถุง
เจ็ดถุง โอเค
สองสี่ห้า เจ็ดถุงสองร้อยสี่สิบห้าบาท ตอนนี้เราก็เดินผ่านร้านบาร์บีคิว คือเขาขายอยู่ข้างๆกัน
โปรโมทร้านพี่เขาด้วย
นี่คือร้านขายบาร์บีคิวไม้ละห้าบาท หวังว่ากล้องคงไม่ค้างอีกนะ เมื่อกี้กล้องค้างอีกแล้ว มีหมู เนื้อ ไก่
เอาไก่อย่างเดียวเหรอ โอเค ได้จ้ะ พี่ยิ้มซื้อให้พี่กึ่มด้วย เอาไก่สี่ไม้
อ๋อ แล้วก็เอาไก่อีกสี่ไม้ค่ะ
พี่พี่พี่ยิ้มจ่ายให้พี่กึ่มนะตัง
ได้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  <laughs>
ตัวเองพี่ใส่ก่อน
ตอนนี้เราก็ได้ซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จแล้ว แล้วก็ได้บาร์บีคิวมาอีก บาร์บีคิวก็บางทีก็เห็นว่าขายอยู่ตรงนี้ไม่ก็ที่อื่นตรงทั่วกระทรวง ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จแล้วทุกคนถุงใหญ่มาก นี่ทั้งหมดเจ็ดถ้วย เขาก็ให้ถ้วยโฟมมาด้วย ยังไงเราตามกันไปดูเลยที่ห้อง นี่ก็เครื่องปรุงเต็มถุงเลย อันนี้ก็เป็นเส้นเล็ก แต่ไม่ใช่เส้นเล็กแห้ง ส่วนอันนี้เส้นเล็กแห้ง เพราะว่ามีซีอิ๊วเต็มถุงเลยอะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบะหมี่ของเราเอง บะหมี่ไก่ฉีก แต่เราไม่ได้กินแห้งนะ กินน้ำ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปที่เขาให้มา ส่วนอันนี้คือบะหมี่ไก่ฉีกของเรา ดูดิ หน้าตามันน่ากินแค่ไหน บางคนนี่เขากินทุกวันเลยนะ คนที่เนี่ย ดูเส้นดูเส้น เดี๋ยวเราจะใส่น้ำให้มันคลุกคลิกหน่อย ไม่ต้องคลุกคลิกอ่ะ ใส่แม่งหมดเลย เราก็ค่อยๆเทน้ำซุปลงไปอย่างช้าๆ น้ำซุปสมุนไพรของเขา สำหรับวันนี้เราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วย เรามาดูว่าคลิปต่อไปเราจะพาไปกินอะไร สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณมาก แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย